เจ้าจะคุณไปประเทศ
ผมบ่เป็นบ่าวเฒ่าเด้อครับ
มันได้เงินแล้วมันกินเหล้า
ผมพ่อใหญ่ล้วนครับ
ว่าเหรอ
ครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาอยู่กับพ่อใหญ่ล้วนนะครับ พ่อใหญ่ล้วนมื้อนี้ซอยจุครับซอยจุ
ซอยจุซอยจุพี่น้อง
เบิ่งที่เราครับพี่น้อง
บ่เป็นบ่าวเฒ่าเด้อครับ
เจ้ากระเท้าไปหาลูกคนที่เรายกขาล่าง
นี่มึงดิพี่น้อง
โอ้ย
อืม
ครับใหญ่เริ่มนี่
ครับครับหอมเปรย์อันนี้ตะไคร้
มันเป็นผู้ใดพี่เซนได้หรอ
ใบบักกูดด้วยพี่น้อง
เป็นคนเอาโบ้เหรอ
อันนี้ผักกาดห่อก็ซี่ขิวด้วยพี่น้องอ่อนๆจะกินแซ่บ
ไปขอโทษที่บ้านก่อน
เวลาขอจะทำมันนะครับ
ที่ว่าสิ
ดูยาวอ่ะ
ว่าสิปืนมันมีด้วย
อืมแซ่บครับ
ว้าย
มันสิพากันเฮ็ด
ได้จังไดเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้เสน่ห์นะครับเสน่ห์เสน่ห์บ้านเขาแซ่บแซ่บอันนี้หอม
มาลูกไก่
หอมบัวโอ้หลายเด้อพี่น้อง
เนื้อก่อนมาเจีย
อันนี้หอมเปรย์ครับหอมเปรย์เขาปลูกหลายอยู่แถวอำเภอเดชนะครับ
ไปทอดอันนี้ให้
นี่ผักชีหอม
น้ำมากินกระเทียม
แซ่บนี่คำมาแล้วครับพี่น้องโอ้ยบอกมา
เขาหรอ
มานะ
จะไม่กินเดี๋ยว
อันนี้สาวใจเราก็กินน้ำหรอกครับกินแต่เพลงน้อยมา
อุ้ยแสบหลายเบ้ยเบิ่งที่เราพี่น้องเนื้ออุ้ย
มึงเนี่ย
พี่เป่า
เอาขอจะจุ้ยไปเลย
เขาไปชูลูก
เขาไปเลยนะ
อุ้ยเนื้อลายแสบ
เอาไปซื้อมาใส่คน
พี่น้อง
แกนไม่บอก
อืม
ว่าแกนมาเหมือนเอา
ๆเฮ้ย
หัวอยู่นี่ไปลงผลิตมันแล้ว
เดี๋ยวยำ
หิวข้าวบ่ลูกบ่
หัวแซ่บ
น้ำหิวข้าวบ่ลูก
ไอ้อยู่
จ้า
นู่นนี่ลูกหลานมาหา ลูกเขยลูกสาวมาจุอันเจ้าปักกับเป็นเสียพี่น้องอันนี้ของเปรย์เรื่องของเปรย์
มันสิกินได้ทอดไหมบ่นี่
มันไม่
ถอดใหม่
ปักปลอดสารมันเนี่ยปักปลอดสารอุ้ยจูแก้วจูแก้วกับโอ้ยแซ่บเนอะแซ่บอยากจะเข้มหน่อยหนึงเนาะ
ดำก็กิน
ว่าคุยถอด
อุ้ย
มันนี่ยังพูดแบบปลาเผาตัวนั้นก็ส่งผักมาให้มันในไทยน่ะ
หวาน
เขาสองสิบ
ไม่สวยนะสวยครับ
เนื้อ
ความอร่อยครับ
อืมนี่แหละซอยจุแท้ๆแบบดังเดิมพี่น้อง
บ้านเราครับ
อุ้ย
เอาเนี่ย
ผมลูกเกิงครับอุบล
เอาแก้วไม่
ครับ
อุ้ย
ไม่ได้ว่า
จะเป็นอย่างจะเป็นอย่างเรากำลังอยู่เรากำลังกันอยู่
อืมเอา
แม่เรากำลังใช้ยังอะไรอยู่
จะเทียมเห็นว่า
ผมเที่ยงหมดทุกก็หันดิ
เส้นพ้นมันไม่เนาะเส้นพ้นเหมือน
โอ้ยเบิ่งพี่น้องผักเบิ่งที่เรา
ครับหน่อย
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่พ่อ นี่นี่นี่
เพิ่น
นี่แม่นี่แม่
โอ้เพี้ยอ่อน
อ๋อเพียอ่อนเพียอ่อนครับพี่น้องนี่
เพี้ยอ่อน
ผมโมโหเลยได้ครับนี่
เพี้ยอ่อนครับเพี้ยอ่อนเอ้ยพ่อแม่พี่น้องแม่ครับจะแสบป่ะ
อันนี้นี่พ่อเฒ่าผมเด้อครับนี่ กินอยู่นี่
ผมมากินน้ำกันเลย
เดี๋ยวมาสั่นกันนะพ่อก็ลูกไว้
บ่แม่นผีโป่งนะครับนี่เด้อ พอก่อนนะครับนี่
โอ้ยนะครับ
เป็นตาแสบหลายเลย
พ่อบุ้งแล้วเนี่ย
ที่แม่นเรากินเป็นตาแสบพี่น้อง
ฝากไปหาเสียวิทย์เด้อกับเสียสารนั่น
โอ้
เอ้ยคุณผู้จัดการเสียสารไหม บังเด้อ เอ้ยตรงนี้
เจ้าแล้ว
แสบหลาย
เพื่อน ตีคนหา
ไป
โอ้ย
โอ้
ไป